อรุณสวัสดิ์ทุกคนยินดีต้อนรับสู่ Stardew Valley ใน part ที่ แปด แล้ว เย่อ่ะไม่รู้ทุกคนเย่กันเราหรือเปล่าแต่เราเย่ไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เราได้ไมค์ใหม่มาเป็นที่เรียบร้อย ใช่ท่านผู้ชมดูเสียงแบบคูดิจี้ขนาดนี้สิ มันช่างเป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมสุดๆไปเลยนะ เอาล่ะและในวันนี้เนี่ยภารกิจของเราก็คือเราจะพาท่านผู้ชมไปดูคุณแม่มดกัน อยากจะบอกว่า part นี้กับ part ล่าสุดนี้คือเอ่ออัดกันแทบจะคนละเดือนเลยเพราะว่าผมก็หายไปเกือบเดือนเหมือนกันผมเชื่อนะว่าท่านผู้ชมหลายๆคนก็น่าจะดูข้าม part ใช่ไหมซึ่งผมจะบอกว่ามันไม่มีปัญหาอะไรเลย ผมบอกเลยว่ามันยอดเยี่ยมด้วยซ้ำเพราะว่าแต่ละ part ของเราเนี่ยมันมีเรื่องราวที่แตกต่างกันออกไปมันผมมั่นใจว่าไม่มี part ไหนที่น่าเบื่ออย่างแน่นอน
โรบินเองนะฉันรู้ดีว่ารอบๆฟาร์มของเธอเนี่ยมันมีหินระเกะระกะจำนวนมาก ถ้าเธอมีจำนวนมากเกินไป เธออาจจะอยากให้ฉันสร้างบ่อเก็บน้ำให้ก็ได้นะ บ่อเก็บน้ำเนี่ยสามารถวางได้ทุกที่เลยบนฟาร์ม
โฆษณายันบ้านกูเลยเหรอ ความเกรงอกเกรงใจเจ้าบ้านมีไหมโรบิน ฮะ วันนี้จะเป็นอีกวันที่เราจะทำการเดินเก็บของป่ากัน ฉะนั้นเรา let's go เลยดีกว่า ที่เราจะเก็บก็คือเจ้าดอกไม้ดอกนี้ พูดตรงนะไม่รู้ว่าใครรู้สึกแบบผมบ้างหรือเปล่า แต่ผมว่าผมคิดถึง <laughs> ผมคิดถึงบรรยากาศของเกมเกมนี้มากๆเลย ผมไม่ได้เล่นแบบนานมากหลายเดือนที่ไม่ได้อัดคลิปไม่ได้เจอ โยแอนหวัดดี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 ลืมชื่อไปแล้วด้วย เอ้ยลืมหมายถึงลืมเสียงไปแล้วด้วย นี่กุ๊กกู คุณเอาเสื้อผ้าใหม่มาจากไหนอะสวยดีนะ ตูใส่ชุดนี้ยาวนานตลอดแปดวัน สวัสดีครับเคล ฉันเนี่ยทำกะแคชเชียร์บ่อยที่สุดในโจจ้าแล้ว เป็นงานที่ง่ายมากเลยล่ะ แต่เจ๊เหนื่อยตลอดเลยนะ คืองานง่ายๆก็ไม่ใช่ว่าจะไม่เหนื่อยถูกป่ะ งานง่ายๆก็เหนื่อยได้ ฮัลโหล เออสสวัสดีค่ะ โซเฟีย ต้องการอะไรหรือเปล่าคะ เออไม่ไม่ คืออยากมาทักทายใช่ด้วยความคิดถึงเราไม่ได้เจอกันนานไงใช่ พวกเธอไม่รู้หรอกว่าการที่หายไปเป็นเดือนเนี่ยมันมีความทุกข์ทรมานมากแค่ไหน กว่าจะได้มานั่งพูดกับเอ่อหน้าจอเกมเนี่ยมันช่างคิดถึงสุดๆไปเลยใช่ละ สรุป part นี้คือ part อะไร ระบายความในใจเหรอใช่นี่เราเดินจะเที่ยงแล้วเนี่ยยังไม่ได้ความอะไรเลย ไม่ว่าจะเวลาผ่านไปมากแค่ไหน ผมก็ยังจะติดการพูดไม่รู้เรื่องอยู่ดี คือพูดรู้เรื่องไหมอันนี้ไม่มั่นใจ แต่ถ้าเกิดพูดไปเรื่อยเนี่ยผมบอกเลยว่า for sure วันนี้ต้นไม้สวยดีนะว่าไหม แล้วทำไมเธอถึงมาเป็นชาวไร่เหรอ ฉันแค่อยากหนีจากชีวิตเดิมๆ เออผมเบื่อชีวิตเดิมๆเหมือนกัน เป็นเหตุผลที่มาอยู่ที่นี่เหรอ เหมือนกับฉันเลยนะ เอ้า เหมือนกันเหรอ เบื่อชีวิตเดิมๆเหมือนกัน ไม่ใช่ตูจะกินดอกไม้ทำไม ไอ้ไม้จะกินดอกไม้ทำไมล่ะ โอ้โหเอ้ย มันกดให้กดปุ่มอะไรวะขาเออ เป็นของขวัญที่ดีมากเลย ขอบคุณนะ อ่า ปึ๊บ โอเค โอ้โห อันนี้ไม่ใช่กะหล่ำปีนะ อันนี้คือกะหล่ำปี อ้อเธอมาอีกแล้วอย่างนั้นเหรอ มดภาษาไทยไม่ทำงาน เอาละแปลสด ฉันคือลาสโมเดีย ผู้สอดส่องแห่งผืนป่าธรรมชาติ เป็นผู้สื่อสารระหว่างสิ่งที่เป็นจริงและสิ่งที่สมมุติ ปรมาจารย์แห่งธาตุทั้งเจ็ด ผู้เก็บรักษาอ้าเธอรู้อยู่แล้วแหละ และเธอกุ๊กกูผู้ที่มาถึงณที่แห่งนี้ โดยที่ฉันน่ะได้รู้อยู่แล้วแหละนะ มานี่มา ฉันอยากจะโชว์อะไรให้เธอได้เห็น จงเตรียมตัว เฮ้ย นั่นมันหน้าตาเหมือนลูกระเบิดบ้านเหรอ <laughs> เหมือนไอ้ระเบิดก้อนแดงๆอะ เธอเคยเห็นมันมาก่อนใช่ไหมล่ะ พวกเราเรียกพวกเขาว่าจูนิโม สิ่งมีชีวิตปริศนา อย่างเช่นคนนี้เป็นต้น พวกเขาเนี่ยปฏิเสธที่จะพูดกับฉัน จริงชัวฉันไม่มั่นใจว่าทำไมพวกเขาถึงเข้ามาอยู่ใน Community Center แต่เธอก็ไม่ต้องกลัวเขาหรอกนะ เออ แล้วเรื่องรูนล่ะครับ หืม เธอเจอเจ้าแผ่นสลักสีทองด้วยภาษาที่อ่านไม่ออกงั้นเหรอ มีแต่เรื่องน่าสนใจเต็มไปเลยนะเนี่ย อยู่ตรงนี้ก่อนนะ ฉันจะไปดูด้วยตาตัวเอง แล้วก็จะกลับมาโดยไวเลย เจ้อ อยากได้พลังนางมาก ผมอยากได้พลังนางโคตรๆ คือมันจะต้องสะดวกกับการเดินทางแบบสุดๆ จริง เอ้ย ฉันเจอโน้ตนั้นแล้ว ภาษาเนี่ยช่างคลุมเครือ แต่ฉันก็ถอดรหัสมันได้เรียบร้อย พวกเราจูนิโม และพวกเรามีความสุขที่เลือกคุณ คุณได้หวนคืนธรรมชาติกลับมา พวกเราจะขอของขวัญจากวาลี่ ถ้าเกิดเธอเป็นส่วนหนึ่งกับพงไพรแล้ว และเธอจะได้เห็นความจริงของธรรมชาติ แปลบ้างไม่แปลบ้าง แต่ก็ความหมายประมาณนั้นแหละท่านผู้ชมผมขออภัย อืม เป็นหนึ่งกับธรรมชาติเหรอ พวกเขานี่ต้องการอะไรกันนะ sniff sniff <laughs> ดมเหรอ อะ อ่ะฮะ มานี่มา อะไร จะจับผมต้มยาไหม ต้มของฉันเนี่ยมันเดือดปุดๆด้วยวัสดุจากธรรมชาติ Baby fur หญ้ามอส caramel top toast เธอได้กลิ่นมันไหมล่ะ อื้อหือเป็นหวัดไม่ได้กินอะไรเลยเอาไม่ใช่ มานี่มาดื่มหน่อยละกัน ปล่อยให้ธรรมชาติเป็นส่วนหนึ่งกับร่างกายของเธอ ไม่รู้แปลถูกหรือเปล่าแต่คงเวเวนั้นอะ <laughs> ผมขอแปลเอาหน้างานให้เสร็จแล้วกันนะ เฮ้ยได้พลังงานขอบคุณครับ เออ เออเออเออ ดึงเธอเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติแล้วแบบแบบแบบ <sighs> เบอร์รี่สีแดงเนี่ยมันมีความสามารถมากมาย คนที่หลงไหลมันก็เยอะเช่นกัน แต่มันก็สามารถถูก enjoy ได้แค่คนคนเดียวเท่านั้น มันน่ะเชื่อมโยงกับความรักและการทรยศหักหลัง ระวังขุมพลังของมันเข้าไว้ล่ะ ช่างเป็นอะไรที่น่าสงสัยเสียจริง เออ เจ้ามอบสิ่งนี้ให้ข้าเหรอ ข้าคิดว่าอยากจะลองโยนมันลงไปในกองไฟ แล้วดูว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นบ้าง อ่ะ โอเค ไหนๆก็ให้แล้วอยากทำอะไรก็ได้เนาะ โอเค มาผมงั้นขอถือวิสาสะเดินสำรวจรอบบ้านเลยแล้วกัน เจ๊ไม่มีประตูเหรอ ฮะ ทำไมไม่มีประตู อันนี้คืออะไร ดูไม่ได้ด้วย บันทึกย่อเรื่อง monster โอเค ตารางธาตุ ไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรวะ เอ่อ เอ่อ อ่า วงจรเวท เออ ตารางธาตุ เออ เฮ้ย เข้ามามี cutscene ด้วยเหรอ นะ ซนจนได้เรื่อง อืม <laughs> มีแต่ของน่าสนใจเต็มไปหมด ห้องนี้มีหนังสือเกี่ยวกับเวทมนต์เต็มไปหมดเลย คุณหยิบหนังสือออกมา และเริ่มที่จะอ่านเนื้อหาในนั้น ชิปไหนดูสิ เอ่อ เจอ เออเปล่าเปล่าเปล่าไม่ได้ทำอะไร เจ้ากำลังทำอะไร ข้าอนุญาตให้คนที่ข้าไว้ใจเท่านั้นที่จะลงมาถึงที่นี่ได้ เอ่อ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 ตกบันไดฮะ หืม หนังสือในมือเจ้านั่นมีอายุกว่าร้อยปี มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับคุณสมบัติเวทมนต์ของพืชเร้นลับหลายชนิดที่สูญหายไปแล้ว ตอนนั้นข้ายังโชคดีที่ได้รับเมล็ดพันธุ์ไม้โบราณมาจำนวนหนึ่ง ซึ่งก่อนหน้านี้เชื่อกันว่าสูญพันธุ์ไปอย่างยาวนานแล้ว และข้าก็กำลังเพาะพันธุ์มันอยู่ข้างนอกนั้น ข้าหวังว่าข้าจะได้ศึกษาเวทมนต์มันเมื่อมันเติบโตเต็มที่ โลกนี้ยังมีความคลุมเครือลึกลับอีกนับไม่ถ้วน รอคอยให้เราได้ไปค้นพบและศึกษามัน ความรู้เรื่องศาสตร์ลี้ลับพวกนี้จะถูกส่งต่อจากผู้ฝึกฝนเวทมนต์จากรุ่นสู่รุ่น ผ่านทางหนังสือเหล่านี้ไปอีกหลายชั่วอายุคน ผู้เยี่ยมเยือนจากเมืองมีน้อยคนนัก ไม่ค่อยมีใครที่สนใจในหนังสือของข้าเลยนะกุ๊กกู หากเจ้าเลือกที่จะถลำลึกลงไป เข้าไปในห้วงความรู้ ข้าก็ยินดีที่จะชี้นำเจ้า ไม่แน่ว่าวันหนึ่งข้าจะสอนเวทมนต์สว่างบางบทให้กับเจ้า เช่นการทำให้เจ้าเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้ เฮ้ย ขอ เฮ้อ ช่างน่ายินดีนัก ที่มีโอกาสได้เห็นถึงความกระตือรือร้นของเจ้า เจ้าคือผู้แสวงหาความรู้อย่างแท้จริง เจ๊ก็แค่หาเพื่อนอ่านหนังสือหรือเปล่า จงตระหนักถึงความเชื่อมโยงของเจ้ากับเหล่าจูนิโมและพลังเวท ข้าอนุญาตให้เจ้าเข้ามาถึงชั้นใต้ดินของข้าได้ มีเพียงสิ่งเดียวที่ข้าจะเตือน จงอยู่ให้ห่างจากศิลาภาพลวงตา และโถงวาร์ป นอกเหนือจากเขตหวงห้าม เจ้าสามารถค้นหนังสือที่เจ้าสนใจได้ทั้งหมด แต่อย่าเปิดกว้างจนเกินไปล่ะ มีหลายเล่มที่อายุร้อยกว่าปีแล้ว โอ้ขอบคุณครับผม ขอบคุณที่แบ่งปันความรู้กัน โอ้โห มันช่างฟุ้งเหลือเกิน อ๋อนี่คือแท่นวาร์ปใช่ไหมที่เขาห้ามเรามา ซนเนาะ แล้วอันนี้หนังสือ ตำรา blah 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 โอเค ผมว่านะ ถ้าเกิดเราสนิทกับคุณแม่ว่าเขาจะต้องสอนอะไรให้พวกเราได้อย่างแน่นอน อันนี้อะไร มีคนเคยบอกว่าฉันไม่ควรมาเหยียบที่นี่ บันทึกพันธุ์พืชโบราณ หนังสือในห้องสมุดข้าเขย่าจินตนาการของเจ้าบ้างหรือเปล่าล่ะ อืม อ่า ใช่แล้ว ข้าจะสอนถึงวิธีการเปลี่ยนรูปลักษณะศาสตร์แห่งภาพลวงตา มันคือเวทมนต์เพียงเล็กน้อย เจ้าต้องพิสูจน์ความเชื่อของเจ้าเองซะก่อน เอ่อ ต้องทำไง ผมจะต้องพิสูจน์ความเชื่อผมอย่างไร ศาสตร์แห่งการแปลงกายผมจะเป็นเสือสมิงแล้วล่าสุด เห็นพวกนี้มันน่าหยิบจริงๆสิ ไอ้พวก สวัสดีวันจันทร์ครับคุณเป็นไงบ้างเอ่ย ผมต้องเขียนอีเมลเยอะเลยสำหรับวันนี้ไม่ค่อยตั้งตารอเท่าไหร่เลย ฉันหวังว่าเพื่อนของวิกเตอร์สักคนอยากจะอยากจะทำพาร์ทไทม์เป็นงานทำความสะอาดบ้างนะ มันช่วยประหยัดเวลาได้เยอะเลยทีเดียว อ๋อจะหาคนใช้ โอเค แอบ เอ้ายังเปิดอยู่เหรอ ผมนึกก็ปิดไปแล้ว ว่าไงพวก แม่นแล้ว ฉันกำลังตีเหล็ก พ่อฉันเป็นช่างตีเหล็ก ส่วนปู่ของฉันก็เป็นช่างตีเหล็กเหมือนกัน ฉันว่าเธอเดาไม่ถูกแน่ว่าปู่ทวดของฉันเป็นอะไร ช่างตีเหล็ก เธอรู้ได้ไงล่ะเนี่ย โห ผมว่านะเราว่า ผมว่าเราถึงเวลาที่จะต้องเก็บตังค์มา อัปเกรดของเรานี้แล้วล่ะ จริงๆนะ เออ ถ่านล้วนๆเลย เหมือนมันรู้ว่าเราจะต้องกลับไปเผา copper การ copper ore จำนวน ยี่สิบห้า ชิ้นนำมาให้ เพื่อที่จะดูว่ามี อ่า อัญมณีหายากอยู่ไหม blah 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 ให้คิด โอเค เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะทำการขุดเหมืองกัน เก็บ เก็บ ผมอยากรู้ผมมี copper เหลือไหม ปึ้ง เรามาถางป่ากันดีกว่าด้วยความรวดเร็ว let's go ก็ถามว่าถางแล้วได้ใช้อะไรมันมันก็ไม่ได้ใช้หรอกวันนี้ก็ไปดู วันนี้ไม่ได้เล่นกันเลยใช่ท่านผู้ชมรู้ไหมจริงๆแล้วผมอยากเล่นเกมผีมากๆเลย คนเราแปลกๆนะ เป็นไหม คือรู้ทั้งรู้ว่ากลัวแต่เราก็ยังจะเล่นเวลากลัวเนี่ยคนเรามันจะมีอยู่สองประเภทเท่าที่ผมรู้จักนะ มันจะมีคนประเภทหนึ่งที่อ่าเวลากลัวแบบจะเงียบเงียบสุดๆเหมือนเล่นรถไฟเหาะแล้วมันก็จะแบบ มันจะมันจะอัดอั้นมันจะอัดอั้นความเจ็บปวดเอาไว้ในใส่หน้าของมันและผมชอบมากๆเลย <laughs> ผมชอบดูหน้าคนประเภทเนี้ยแล้วก็อีกคนประเภทหนึ่งคือมันจะแบบอ้าว มันจะกรี๊ดแบบสุดเสียงเท่าที่มันจะทำได้แล้วมันก็จะลงจะมาจากเครื่องพร้อมอาการแสบคอแบบสุดๆเราเอาของทุกอย่างไป จะเก็บของก่อน พึบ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 เราจะเตรียมของสำหรับการลงเหมืองในวันพรุ่งนี้ เดี๋ยวอันนี้ เอาบนรถน้ำไปนอนด้วยเลยนอนกอดเอาไว้นี่เราจีบแม่มดได้ด้วยเหรอ เอ้ยเจ๋งดิทีเนี้ยไป ได้เวลาเล่นของสูงกันแล้วทุกคน <laughs> เอาล่ะครับผมขอบคุณมากสำหรับการดูในวันนี้ขอให้นอนหลับฝันดีนอนหลับอย่างมีคุณภาพแล้วเจอกันครับผมโอยาซึมินาไซ ไปติดพูดญี่ปุ่นมาจากไหนวะ